วัสดีครับเรา Wezone gaming ครับพบกับ Dragon Ball Sparking Zero อีกแล้ว เซลต้องพ่ายแพ้ไปหลังจากการต่อสู้อย่างดุเดือด ต่างกันคิดว่าตัวตนของเขาได้สูญสลายไปด้วยพลังคลื่นเต่าของพ่อลูกแล้ว แต่ทว่า แต่หลังจากเวลาผ่านไปนานปีเขาก็ได้คืนชีพกลับมาจากแกนกลางที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด ทั้งที่ยังเพิ่มพลังขึ้นได้สำเร็จด้วยพลังของเซลล์เซลล์ของชาวไซย่าอีกด้วย ในขณะเดียวกันเองทำไม เอาละส่งพลังมาอีกดาบูล่าแค่จอมมารบูฟื้นขึ้นมาทุกอย่างก็จะตกเป็นของฉันแล้วน้อย ไม่มีเวลาแล้วนี่ไม่มีเวลา เจอแล้วซุนโกคูนี่ทำไม เซล ยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย มาสู้กับฉันสินี่มา ดูไม่ออกหรือไงว่าฉันไม่ว่างนะ ถ้าอยากสู้กับฉันนักแล้วก็ก็ช่วยหน่อยสิ นี่ นี่มันยังไงกันเนี่ย ทำไมทำไม อ๋อมันไม่เคยเจอพวกนี้นี่ว่า ตอนตามหาคู่แข่งผู้แข่งแกงกล้า ภาคแรกอ๋อคือภาคแรกเลยเหรอ ตามหาคู่แข่งผู้เก่งกล้า เออภาคนั้นเป็นใคร อืมอืมอืมไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ตัดก่อนละตัดก่อนละตัดก่อนละอืออืม
こいつは耐えきれるかな。
โอ้ ไม่เท่าไหร่โอ้อืมไอ้นี่มันก็มันมันก็ไม่ได้เก่งก็เป็นมนุษย์ธรรมดาที่ว่าโดนไอ้เนี่ยโดนควบคุมอ่ะ
私もスピードには自信がある。
เออโอ้โหอืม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 
オラの番だ。
ทำไมทำไมเป็นเป็นโกคูเนี่ยอืม
俺様が遊んでやる。
อืมโอ้พลังโอ้อืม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 
どうなっても死んねえぞ。
โอ้มันบล็อกแต่นิ่มอ่ะ
あいつはどうだ。
เอ้ยเดี๋ยวนี่น่าจะเป็นช่วงภาคว่าอยู่ช่วงจอมันบูอ่ะเพราะโกคูยังมีไอ้นี่อยู่เลยมันหัวอืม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  อืมอืมอืม
くぞ。
もらった。
どうなっても死んねえぞ。
อืม โอ้ยมันยังไม่ตุยเฮ้ย
そう、交代だ。
อ่ะตุยแล้วเนี่ยเสียเวลาจริงไงตัวนี้อืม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 อะไรวะเนี่ยอืมอืมเสียเวลาจริง
くみあみ。
โอ้โหเท่อะอืมเรียบร้อยไปซะอืมชาร์จรอเลยเอ้าพลังงานเพิ่มขึ้นอย่างมากจากการต่อสู้อันดุเดือดในที่สุดจอมมันบูก็คืนชีพขึ้นมาได้ฉันจะกินพวกแกให้หมดเลยน่ารักว่ะโจนาติงตองนั่นคือจอมมันบูงั้นเหรออ่าคงงั้นน่ะแล้วแกจะต้องเสียใจที่คืนชีพขึ้นมาเอาเฮ้ยทำไมอะค้างเหรออ๋อมามามาอืมอืมเดือดเดือดเลยมามามาอืมอืมอืมไปกินเตาหน่อยโคตรเท่อืมอืมรัวลอมโบรัวมาคอมโบสุดยอดบอกเลยไวเกิน โอ้ ขอบคุณที่ช่วยนะ Thank you เซล ค่อยเก็บเบื่อได้หน่อย ซุนโกคู นายยังแกร่งขึ้นได้อีก ถ้าจะให้ตัดสินกันที่นี่ก็น่าเสียดายอยู่นะ เออ แล้วแกก็บดให้ไปเลยดิ อ๋อ ไว้คราวหน้าละกัน ฉันจะรอ ฉันจะตั้งตารอวันนี้ละกัน ก่อนอื่นต้องเอาต้องคืนชีพให้ได้ก่อนละ ทำอย่างนั้น เซล จากไปโดยสัญญาว่าจะกลับมาสู้กันไหม เซลรับรู้ถึงพัฒนาการของคู่แข่งผ่านการต่อสู้และมั่นใจว่าสามารถมุ่งสู่อะไรวะ เพื่อแสดงความแข็งแกร่งขึ้นอีกขั้นจึงได้ไปเจอกับบิลเทพแห่งการทำลายล้าง ในตอนต่อไป เฮ้ย จบแค่นี้เหรอวะเนี่ย ต้องหาคู่แข่งผู้แข็งแกร่ง ภาคหลัง อ๋อมีมีภาคต่อแต่ไม่ใช่ตอนนี้ เอาละฮะจบไปเพียงเท่านี้ฮะไว้ ต่ออาทิตย์หน้าแล้วกัน งานยุ่งมากเลยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลางั้นก็ลาไปก่อนครับ